เฮ้ย ใช่แล้วแหละ เอา ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง D CHANNEL นะครับผม โดยวันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจตามล่าหาหนวดดำกันนะครับผม โดยเราจะมาดูที่กาชานะเพราะว่าผมเห็นทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้หนวดดำกันเยอะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยนะครับ คือวันนี้เราจะมาสุ่มหาหนวดดำกัน โดยผมจะใช้เป็นเซตตัวนี้ คือจะสุ่มทั้งหมด 4 step ก็ทั้งหมดเพชรที่ต้องใช้ก็จะประมาณ 130 เพชรนะครับผม เราจะมาดูว่าเราจะได้ มาเชลดีทิสกันหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ผมเห็นตอนที่เอาไปลง rank กันนะ คือผมเห็นคนใช้หนวดดำเยอะมากแล้ว คือมันแรงมากไง แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมาทำภารกิจตามหาหนวดดำกันนะครับผม โดยเราจะมาดูว่าถ้าเราสุ่ม 4 step เนี่ย เราจะได้หนวดดำมาจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 2 ใช่ไหม ใช่ ฉลอง 30 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลก มา 4 step มาดูกันว่าจะได้ไหม เราจะมาสุ่มครั้งแรก เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะต้องเอาพวกเดียวกันหรือว่าเอา ผมว่าต้องเอาคู่ต่อสู้ของหนวดดำ เราต้องมาแก้ไขปาร์ตี้กัน โดยเนี่ยครับ ผมเพิ่งสุ่มมาได้เลยเนี่ย รอๆเลย ออกมาก่อน ลูฟี่ เนี่ย 1 โอเค ศัตรูของหนวดดำ เอาแชงมาไว้ โอเค แชงไปไว้ละ แล้วก็ นี่เลย คุมะ 7 เทพโจรสลัด เอา7เทพยัดไปเลย 7เทพผมไม่ค่อยมีเลยอะ โซโลแล้วกัน โอเค แล้วก็มา เราจะมาดูว่าพลังของ 2 2 3 ซูเปอร์โนวาเนาะ 4 ดีลูฟี่รอ โซโลคิด แล้วก็ 7 เทพโจรสลัด คุมะ พลเรือเอก ไม่ใช่สิ อดีตใช่ไหม อดีตจอมพล อดีตจอมพลเรือ โอเค อดีตจอมพลเรือเซงโงคุ แล้วก็แชงคูนะครับ จะช่วยให้เราสามารถตามล่าหนวดดำได้หรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มกันเลย ไปสิ มา จัดไป กาชา4 step ผมถอดใจกับเกมอนละ <laughs> ได้ลูฟี่มาแทน มา โอเค เริ่มกันเลย step แรก หมุน จัดไปเลยครับ ไม่น่าจะเกลือเนาะ 11 ครั้งเนี่ย ไม่เกลือหรอกผมว่า ซันจิ เห็นเงาก็รู้เลย ปั๊บ ใคร บากี้ โอ้ตายแล้ว โจนี่ คุโร โซโล นามิ นามิอีกแล้ว ไม่เอานะ อุซบอีก โอ้โห ตายละ มาทั้งกลุ่มเลยไม่หมดฟัง โอ้ ซ้ำอ่ะ ซ้ำสองอ่ะนะ นามิก็ซ้ำ อุซบก็ซ้ำ พ่อมอร์แกน อ๋อ โฮโลอีกแล้ว เกลือนะครับ รอบนี้ โอเค ไม่เป็นไร step แรกไม่เป็นไร มา เรามาเริ่ม step ที่2กันเลย โอเค ใจเย็นๆ ไป step ที่2หมุนเลย อ้าว เกิดอะไรขึ้น แล้วเมื่อกี้อยู่หน้าจอก็มืด แล้วได้ตัวอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าว แต่ละ แล้วเมื่อกี้ได้ตัวอะไรมาวะ อ้าว แล้วไง งงเลย เมื่อกี้ได้ตัวอะไรมาไม่รู้ งงไปเลย โอเค ไม่เป็นไร เอาหมุนต่อก็ได้ มันน่าจะเข้า step ที่3ละ โอเค เราเริ่มกันเลย คือเมื่อกี้ผมงงมากเลยอะ อยู่ๆหน้าจอก็มืด แล้วเราก็ไม่รู้อะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าได้ตัวอะไรไง โอ้ย งงในงง จะได้ไหมเนี่ย หนวดดำเนี่ย ปัก โยซากุ เฮ้ย <laughs> ภารกิจตามหาหนวดดำ ท่าทางจะล้มเหลวอะเนี่ย เฮลเมโป โหยตายละ ผมน่าจะเกลือ ผมว่า ซูเปอร์ อันนี้ step สุดท้ายนะครับ มันจะเป็นการหมุนฟรีเนาะ step สุดท้าย ไป เรามาเริ่มกันเลย โอเค ผมว่ารอบนี้ผมเกลือว่ะ ภารกิจตามหาหนวดดำน่าจะไม่รู้ล่วงอ่ะ ผมว่านะ ถามจริงเหอะ ไม่ให้จริงๆเหรอหนวดดำเนี่ย เอาจริงๆ โห ถามจริง เฮ้ย ใช่แล้วแหละ เอาไม่ใช่ เอาได้จอมพล โอ้ ได้พลเรือเอกมาแทน โอ้ บอนซาลิโน คิซารุ โอเค ก็ยังไม่ถือว่าน่าเกลียดนะ <laughs> ก็ยังถือว่าได้อยู่ อยากได้หนวดดำได้พลเรือเอกมาแทน ก็โอเค โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ได้ พลเรือเอกมาแทนนะครับ โอเค บอสซาลิโน่ ไป ก็เป็นว่าภารกิจตามหาหนวดดำของเราในครั้งนี้นะครับ ก็ เฟลนะครับผม ทำให้เราไม่สามารถ หาหนวดดำมาได้นะครับ โอเค ก็ถือว่า คุ้มไหม ก็คุ้มแหละเนาะ ก็ได้บอนซาลิโน่มา ก็คุ้มแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบ skill ของบอนซาลิโน่กันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ มา ผมขอลองทดสอบหน่อย เอาแบบธรรมดา ธรรมดา ตัวไหนวะผมก็จำไม่ได้วะ บอนซาลิโน่อยู่ไหน โอเค อันนี้เราจะมาลองรีวิว skill กันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน skill มีอะไรบ้างนะของบอนซาลิโน่ โอเค พายุ อัญมณีเทพ แล้วก็กระจกยาตะ โอเค มา เรามาลองดู skill ว่าจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลย
もしもーし、おかしいね。
คุณลุงบาซาลิโน มา skill แรกต้องมาละ เริ่ม
八坂の勾玉。
ผมว่า skill มันก็สวยดีอยู่นะ ดูกระจกยาดาดิ
八咫の鏡。
ก็ถือว่าโอเคอะ โอเค ลูกเตะใช้ได้ แต่มันก็คงยังเบาแหละเนาะ <laughs> เนี่ย เนี่ย แต่มันดูช้าๆปะหรือเปล่า ไม่คงไม่เกี่ยวเนาะ แต่ก็สวยอยู่นะ เนี่ย เวลาเห็นไหมที่เท้ามันเนี่ย มันจะมีแสงด้วย
これは効くね。びっくりしたね。
เนี่ยเห็นไหม ที่เท้ามันเนี่ย เห็นปะ มันมีแสงด้วยอะ
無駄だよ。無駄だよ。
เจอ
八坂の勾玉。
เนี่ยผมว่าสวย มันเหมือนมันกระจายใช่ปะ ผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวต้องไป up level แล้วก็ไป up skill ให้กับ
こりゃやりすぎたね。
พลเอกคิสตารุของเรานะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าภารกิจวันนี้ของเราในการตามหาหนวดดำก็ถือว่าล้มเหลวนะครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาหนวดดำกันอีกรอบเนาะ ถ้าผมมีเพชรพอ <laughs> เราจะมาสุ่มหาหนวดดำกันอีก ก็ ทุกคนอยู่ได้ด้วยความหวังนะครับ ผมเชื่อว่าผมน่าจะหมุนได้สักวันหนึ่งแหละ ต้องได้ ลองดูหน่อย 3 เพชร เผื่อฟุก โอเค น่าจะไม่ได้แหละ น้ำตาไหลเลยดอกนี้ โอเคผมก็จบกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง D Channel ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ